สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้จะมาเฮ็ดยำ ยำลูกชิ้นหมูยอ ยำวุ้นเส้นลูกชิ้นหมูยอจ้า อุปกรณ์ก็จะมีพริกที่หั่นไว้แล้วความเผ็ดตามมักเลยเด้อจ้า แล้วก็มะเขือเทศ ผู้ใดบ่มักกินมะเขือเทศก็บ่ต้องใส่จ้า ใส่พริกกับมะเขือเทศลงไป แล้วก็ใส่น้ำน้ำตาลที่ละลายไว้แล้วจ้า เป็นน้ำเชื่อมไว้แล้ว ลงไปสองทัพพีใส่ผงปรุงรสลงไปจ้า สองช้อน สองช้อนชา ตามด้วยน้ำปลาจ้า ยำนี่ต้องเปรี้ยวนำเค็มตาม ใส่ไปประมาณนี้ก่อนจ้า ตามด้วยมะนาวจ้า บีบลงไปเลย แต่อันนี้จะบ่จะบ่ใส่มะนาวหลายจ้า เพราะว่าใส่มะเขือเทศพร้อม เดี๋ยวถ้ามันเปรี้ยวเกินไป มันส้มเกินไป มันจะแก้ยากจ้า ใส่ไปประมาณซีกหนึ่งก่อน คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า บางคนก็โขลกพริกเด้อจ้า บางคนโขลกเอา ถ้าจะเฮ็ดยำ เดี๋ยวจะชิมรสชาติเบิ่งก่อนจ้าเติมเปรี้ยวไปอีกหน่อยนึงจ้า เติมน้ำมะนาวไปอีกหน่อยนึง คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า ตามด้วย ลูกชิ้นหมูยอ แล้วก็ไส้กรอกที่ ลวกไว้แล้วจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็จะใส่กะหล่ำปี ที่หั่นไว้แล้วจ้า ตามด้วยวุ้นเส้นที่ลวกไว้แล้ว คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดจ้า บางคนถ้าบ่มักกินกะหล่ำปีสดๆจ้า เอาไปลวกก่อนก็ได้เด้อจ้า ไปลวกก่อนค่อยเอามายำ ตามด้วยผัก ขึ้นฉ่าย หรือผู้ใดมีต้นหอมใส่ต้นหอมผักชีได้เด้อจ้า อันนี้ใส่ขึ้นฉ่ายแทน พอดีเลยจ้า แซ่บแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับยำวุ้นเส้นใส่หมูยอ ใส่ลูกชิ้น ใส่ไส้กรอกจ้า เป็นอันเรียบร้อยแล้วจ้าเฮ็ดกินง่ายๆจ้า ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นลองเบิ่งได้เด้อจ้า เบิ่งคลิปแล้วก็สามารถเฮ็ดตามได้จ้า เป็นเมนูเฮ็ดง่ายๆจ้า ลองเบิ่งได้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านบ้านเนี่ยเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ไอดินถิ่นบ้านบ้านในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ เพื่อบ่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปจ้า